เฮียน
อีอันนี้
มันมีซ่านออกไป
เออหลังเฮียนบักบักหลังเฮียนบักบักอยู่จังซี่
เฮียนบักปักติดกับเฮียนบักปักแดนแดนบักเดียวกัน
อ่า มีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว
บ่
เออมันมีอยู่แล้ว
นี่ครับเตาครับ
มันหนีขึ้นมาส่วนได้นี่
อืม
มันหนีไฟ
ให้เตชินมันไปปล่อยนี่
โอ้ย มานแล้วมานแล้วเออ
หมานแล้วครับนี่ สอง
หัวหน้ามองจากเส้นนี่
สามเส้นครับ
มองสามเส้นเป๊ะเลยป่ะ
ครับสามเส้น
มันเลยทนเอาบาดนี่ปลา
เออ อาด
อิ่มเลยล่ะครับ
เออเดี๋ยวมันสิบ
โอ้
อู้บ่ถึง บ่ถึงอืม หมดแดง
ครับ สงหมูแดงครับ
เออ
บาใส่ม่วงครับ นี่ครับ
โอ้เดือดแล้วพี่น้อง
ครับ
สุดท้ายคือหยังหัวหน้า
ใส่ผักอีตูครับ
มันถูเหล้า
ครับ
มันถูเหล้าเฮา
นี่ผักอีตูลาวครับบนผักอีตูไทยครับ
เออ เจ้าสิคนไปไว้ใส่
จะเอาไป ดังไฟครับนี่ครับ
เออเอาไปไว้พุ่นละ
เงายูค่าครับ เอาไปดังไฟครับ
ใครได้ขวดเราแล้วครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ผมพาทีมงานมา ลือไมยลาบครับพี่น้องไมยลาบอยู่สาผมนี่หลายเนาะเพราะว่ามื้อนี้ มื้อนี้หัวหน้าเพิ่นเพิ่นอยากกินปลาครับนะก็เลยว่า สิให้ลือไมยลาบออกก่อนครับเพราะว่าไมยลาบนี่มันหกแห้งอยู่สาผมนี่ หกแห้ง การสิเอาปลามันก็สิเอายากครับก็เลยว่าต้อง ทำความสะอาดมันออกเนี่ยต้องลื้อออกนะ ก่อนสิก่อนสิลงม่องเอาปลาเออ ห้าปีแล้วได้พี่น้องนี่อยู่นี่นี่ห้าปี ห้าปีที่บ่ บ่ได้สู้มาเลย
มันเป็นหนามครับ
เออมันเป็นน้ำ
บอจะจับจะจับปล่อยปล่อย
อ่ะ อ่ะดึงมาเลย อืมหัวหน้าเล็กไหลผม สิมีปลาบออยู่สานี่
โอ้ย
<laughs> เป็นแต่มีปลาบอ
ปลาดุกทนจับบัวนั่น
บอ
ขอย่านที่จับบัวได้ดอกปลาดุกนี่
เออ กะว่าเอาเอาพ่อมาต้มกับพ่อน่ะนะ พ่อมาต้มมาแกงมาอันนั้นนะ ตัวนี้เพิ่น ไล่ไล่ตัดออกเรื่อยๆครับไล่ตัดแล้วก็กอขึ้นกอขึ้นเนาะตัวนี้ส่วนนี้ที่เอาไว้ถ้าเผา กอขึ้นมาแล้วก็ อ่ะที่พูดจะกอขึ้นมาแล้วข่อยคนเดียวเราไล่กอขึ้นมา
มันเป็นหนามไหนมันเป็นหนามไหน
เออปล่อยเออ กอขึ้นมา นี่ไม่ยลาพี่น้องเอ้ย เป็นฟืนก็ได้ครับเป็นฟืนอย่างดี เอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมสิเผาออก สิเผาออกนะ หกแห้ง กระสอบขี้งัวนะกระสอบ
สอบหัวตัวเจ้าไม่ถิ่มลงเลย
เพราะว่ามันสิเป็นอาหารปลาบ่มันแม่นบ่
แม่น
บ่ตัวบ่ตัวไหนของมันนะ
ที่เจ้าบ่ตัด
ขาดแล้วขาดแล้วขาดเบิดทุกมองขอแต่เจ้ามีแห้งดึงมันบ่เออ มีแห้งดึงบ่
ถอยถอยถอย
เอา เดี๋ยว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 
เบิ่ง
เดี๋ยว
ไปกีฬาสิมาจังค่อยเอาลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นมาก่อน
เออบ่ขึ้นฮะ
เจ้า
ขึ้นมาทำไม
เออ
บ่เจ้าขึ้นมาก่อนเจ้าจับไม้มานี่ข่อยดึงไว้นี่
เออ
จับไม้มานี่
จับไม่มา
นั่นละจับไม้มา
เอา สิดึงได้บ่
ดึงได้
เอ้ยโอ้ย เอ้ย เอ้ยเออ
ยึก
เอ้ย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เอ้ยเอ้ยมาล่ะมาล่ะ เอ้ย
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เอ้ย
หนึ่งสอง
สุดยอดแล้ว
ดึงขึ้นมาทั้ง
เออ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
สอง
เออ
มามามานี่ละ
เอา
พี่ผลมา เออพี่เสร็จละ
หนึ่งสอง
มา
มองดูตัวคนหนึ่ง
จับมัน
สอง
เอออีก
เจ็ด
เออ เอาใหม่วะมีด เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามีด เสียบ เขา มีดมีดเขา มีดพวกเขาแล้วพี่ปวดผลมั้ง
ก็ได้เด้หินน่ะนี่
เออ ไปฝนไม่สิเขาบ่นะคือสิบ่เขาวะ โอ้ หมูดีขนาดเลย
เอาที่ไปที่ล่ะ ในรถฮะ สู่งานบ่ถึงสู่โถว่า
ผมว่าบ่ขึ้นแท้
ลองเบิ่งสามคน
เอา เดี๋ยว
อยู่หนามมาละหำลงน้ำแน่ น้ำบ่น่ะ
น้ำน้ำนะ
เออค่อยอันนี้เอา
มันเป็นน้ำ
มันมีเป็น ห้าพันละอยู่นี่ละ
โอ้นี่นี่นี่พี่
เออ นี่ล่ะมือไม่คือเหนียวแน่
พี่ไอ้ พี่ดาพรบ่
ไอ้นี่ละหลังเฮียนมันมาเฮียนบักแจมนั่นเฮียนบักแจมมันเป็นหมอนั่น
หลังเนี้ยนี่ดาพร
มันต้นมันสูงมันใหญ่บ่ล่ะ
มันก็ต้นสูงแน่อยู่มันก็บ่มันก็ใหญ่อยู่แต่ว่ามันบักขามันเองเตี้ยเพราะ
แต่แต่แต่ว่ามันติดกับเฮียน
อ๋อติดกันเนี่ย
ว่ามันติดกับเฮียนเลย
ติดกับเฮียนขึ้นง่ายอยู่
ว่าเฮาขึ้น สมมุติว่าเฮาไปปุ๊บนี่ขึ้นเอาหัวกันไดไปก็ขึ้นเฮียน
เฮียนบักปัก อีอันนี้เออหลังเฮียนบักปักหลังเฮียนบักปักอยู่จังกี้
มันมีซ่านออกไป เฮียนบักปักติดกับเฮียนบักปักแดนแดนบักเดียวกัน
อ่า
ว้าวว้าวว้าว
นี่มันเสียกไว้ข้างล่าง
เกาะ งามันนี่
มันสิหนักแห้งเนี่ยมันลำต้นลำยางใหญ่เลย
กันรับไงนี่ล่ะมันโอ้
เอา ลองลองมือ
นาน อุ้ย
โอ้ มันกัดบ่
บ่แล้ว
โอ
มีพะยุง
้
นั่น
มันก็ขึ้นมาหอดผีได้
ผู้ใดเอามาปล่อยนี่
ปาดบ่มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว
บ่
เออมันมีอยู่แล้ว
นี่ครับเตาครับ
มันหนีขึ้นมาส่วนได้นี่
อืม
มันหนีไฟ
เฮเตชินมันไปปล่อยนี่
โอ้ย มานละมานแล้วเออ
หมานแล้วครับนี่
เอาให้โชคให้มาน
ยังจะพ่อเต้เต้าแท้ข่อยบ้าน
<laughs> สิได้พัดเตาเด้
โอ้ย ว้าย หาบ่
<laughs>
หนึ่งสอง หนึ่งสองเออ หนึ่งสอง เออ หนึ่งสอง เออเดี๋ยว ไปเย็ด
เข้าไปเลยเข้าไปข้างในน่ะ เออ
เอาไม่งัด
เกียร์กาเสา เอาออกได้หลายเติบแล้วครับ คุณ ขางหนึ่งประมาณเครื่องสะ นี่ก็ กองหนึ่งเลยตัวนี้ หัวหน้ามองจากเส้นนี่
สามเส้นครับ
มองสามเส้นเป๊ะเลยป่ะ
ครับสามเส้น
มันเลยทนเอาบาดนี่ปลา
เออ ปลาหน่อยปลาใหญ่เนี่ยเอาเบิดเลยเนาะ
แม่เมื่อแล้วท่าเถือกนี่
ถือเหมือนเลยเลยนี่
โอ้ยมึงตามันพี่น้อง
ครับ นี่ครับ สามเส้นครับ
มันหน่อยโพด
มันสองแล้วเขาว่า
ตอนนี้มันหาเส้นเครื่องครับเอาหาเส้นเครื่องก็ได้ครับนี่อยู่ในกระสอบ
บ่
บ่หาเส้นเครื่องกัน
นี่
ผมว่ามันจะขาดแล้ว มันเป็นแต่ขาดบ่วะ
โอ้เกี่ยวทนละ
เออ
นี่ไปขาดใจนี่เอาหาเส้นเครื่องลง
เออ
ตอนนี้บ่เอาลงตอนนี้เขาจะไปไทย ป่าอันนี้ ปลาขาวม่นอยู่ทงนี่
เอาไปขามุนเออ
แม่นนี่ ถือหงาปืดเลยล่ะนี่
ใจเย็น มาอยู่น้ำกันนี่ล่ะ
ถือมังกรแหเนาะเนาะเนาะ ฟังมันก็เป็นตะเมื่อย
ฮะ
หลายนาที
จานนี่เต็มอยู่เดี๋ยว แล้วนี่อาบเลยพี่ปูด พี่ปูดไม่ได้อาบน้ำอยู่มาสามมือแล้ว สามมือยังมาพอกันเทียหนึ่งไปนำหาไปโอ้ยนำหาบ่พอ เออ ซุ่มดาราเพิ่นโทษยากแห้งยังวะ
นี่
พี่น้องอีสานบ้านเฮา อ่ากะซ้ำนี่แหละครับ พี่น้อง ถามว่าซ้ำนี่บ่กับกับบ่ซ้ำนี่เนาะพี่ปุ่นเนาะ
ครับ หลายกว่านี้ก็มีครับ
หลายกว่านี้ก็มีครับเออคืออีสานบ้านเฮาก็ หากินหาอยากแบบม่วนๆเนี่ยนะครับ คือ เอ่อ มีปูมีปลาก็กินเนาะ เดี๋ยวให้ ตัวนี้เป็น ระดับเทพเลย หาปลานี่
ลักปลาลักมองเขา
ว่าบ่เป็นรักแห่งคนถูกจับ
ระดับเทพ ต้องเอาปลาขึ้นมากินให้ได้เออ
ไปลักปลาเขามองว่าถือกันอย่ามองเขาใส่ขี้ตม
ไปนาคนไปซื้อส้มตำที่เชียนบุรีมาเอาคนซ่อนอีสานบอกผมมียี่สิบบาทซื้อได้บ่ครับได้เลย
ไป โอ้โอ้ระวังให้ดีเลย
นั่นหูเอียนนี่หลี
หูยันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาเบ็ดใส่
นี่นี่นี่ หูเอียน
นี่เดี๋ยวสิกู้มองขึ้นเลยครับ
อืมมันไม่ข้อ
พุ่น
เอ้ยมันถืออยู่หันละ
พุ่นพุ่นถือกละพุ่น จักปลาหยังเนาะบานนี่ ฮ่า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 ไอ้ต้มปลาแท้ละมาแรง พุ่นว่อนอยู่ข้างในอยู่ ยังไงพุ่นนะ
โอ้ปลาสลิดตัวใหญ่
ปลาสลิดบ่ตัวใหญ่เนาะ
เนี่ยน่ะ
อืมนั่นพี่น้องปลาสลิด
เอ้ย
ได้ได้ย่างได้ต้มแล้ว สองโต หุ่นปลาตัวใหญ่มันอยู่ในนั่นไม่ยะลาบหุ่นมันอยู่ข้างในมันเอายากเดี๋ยว
เดิมอยู่มันออกมา
มือย่ามมือแรงก็คอยมาคอยมา หรือมาเรื่อยๆ เห็นสามตัวแล้วว่ะสามตัวสี่ตัวแล้วพุ่นพุ่น เออ หืม
เห็นแต่หางว่ะ
เห็นแต่หาง
เห็น
มันนี่หยัง งูบ่
คอครับ
ปลาคอ
ครับ
ปาด มาเลยหอบหอบหอบขึ้นมา เอาไว้หันละเอาไว้หันละ บูโอ้โหโอ้ ปลาตัวเป็นไงนั่งไหนพี่ปุด ปลา
อิ่มเลยล่ะครับ
เออเดี๋ยวมันสิบก
โอ้
อู้บ่ถึง บ่ถึง
นั่นละ
โอ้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 
ฟาดขึ้นไปเรื่อง
ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง เออ ปลาใส่โล่แล้วนี่ อ่ามาบ้านนี้ <laughs> อ่าตีโท ปลาคอตัวหนึ่ง อ่ะหัวหน้าขึ้นมาได้ปะ เออ มันบ่ได้บากไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจะเอาบุกโจกบากบากเป็นนั่นทางลง อ่ะปลาสลิดพี่น้อง
ปลาสลิดครับ
โอ้ไม่ได้ใส่งามๆเลยเออ ปลาสลิดเออ
หาโตครับ
หาหกตัว
หกกับปลาเข็งหน่อย
ปลาเข็ง ปลาเข็งหน่อยได้ย่าง ปลาสลิด
ครับปลาสลิดครับ
กับปลาคอ
พอครับ
ใส่ซ้ำใดหัวหน้า
ใส่ประมาณ
ประมาณโล
สามตัวโลครับ
สามตัวโลเนาะ
ครับ
ตัวนี้เมนูหยังเนี่ยมื้อนี้
เมนูต้มยำใส่ไข่มดแดงครับใส่หมูแดงครับ
อ่า ต้มไอ้ปลาคอใส่ไข่มดแดง อืม
ต้มปลาใส่ไข่มดแดงครับ
อยู่ให้อยู่สวนพี่น้องอืม อันนี้ก็ค่ำแน่ละครับ พอดีลงสาเมื่อกี้เนาะได้ปลาขึ้นมาก็ว่าสิเฮ็ดกินครับ ใส่มันยาวถิงเด้อ
โบเดลทิมครับนี่ครับนี่ใส่ครับ
เออ ใส่กำลังงาม
นี่ครับใส่ครับ
เออ
ยืด
อืม
กับรุ่นเดียวกันกับบักโต
ไอ้ตูเหล่ากับนี่ใส่บกบัวมั้งเนาะ
เฮ้ยใส่เหมือนแล้ว
เอาหลังละ
อันนี้มันสิเปียก
ไอ้ตูเหล่าเลยใส่ไผ่ตูไทยตูไทยกันนี่ ไอ้ตูไทยเลยใส่ไผ่ตูเหล่า ใส่ไผ่ตูเหล่าเป็นแซ่บไหม
เบียนมีปลาเด็กบ่บาด
มีนี่น้ำปลาแดก <coughs> โอ้ย โอ้
ว่าสันแกงเล่าซะนะ
อืม
ว่าต้นต้มยำดอกแกงเล่า
แต่น้ำมันที่มันเหม็นเนาะ
หึน้ำมันมันเหม็นอยู่แล้วเจ้าเสียวมาต้มมันบ่ได้ดอก
อืม ตัวน้ำข่อยมัน เขียวมัน ถ้าน้ำข่อยบ่ น้ำข่อยมันจังมันโมเหม็นเลย
เอาเลยครับไป แต่ว่าไม่มันบ่ติดดอก อยู่ที่ว่าคนตกงามบ่
ใส่บกบวบเนาะครับไปไปอีตูล่าง
อืมเขียนเลย
เออล่างอ่อนแน่นี่น้ำมันจังหอมใช่ป่ะน้ำตั้งล่างตัวไหนน้ำมัน ที่มันเหม็นเนี่ย ล้างเลยอุ้ยหอมเลย
นั่นล่ะทางลวด เอาน้ำมาใส่บาตรสองขัน นั่นขันอยู่หันน่ะ
เจ้าเลยเลยล่ะเทใส่เลย
บักที่โดไปนั่งผู้ข่อยหักแม่งเอ้ยกวนตีนครับช่วย โอ้ใส่หลายแท้ มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเอา ไอ้มดแดงครับมดแดงมาใส่เนาะแต่ตัวนี้มันก็มืดแน่ล่ะ <laughs> มาเฮ็ด แนวกินคำเนี่ย
นี่มาอยู่ยังนี่มาอยู่ มาอยู่ดอกไม้ค่า
เออนี่ดี
ใส่
นี่ดีห้อยห้างมันนี่
โอ้ย
ก็บอกว่า
ขึ้นไปเทิงกูแล้วนั่น
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่
เฮ้ย
บอกว่าคนละงานคนละงาน
เออ แม่นเนาะ แกแกมึง มีบ่ มีบ่
โอ้ยมันห่างห่างไม่แห้ง
ห้างเปล่าโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยมันขึ้นไปข้างบนนี่นี่
เห็น
ห้างพี่ พี่ดีพี่
ใส่ โอ้ยเอาห้างเดียวก็พอ
ดี เดี๋ยวเดี๋ยวเออ นี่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 พี่น้อง
ยังไงยังไงครับ มัน
พี่พี่พี่ไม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 ่มันอยู่ข้างบน
คือพ่วงไปซอยกันมาฮะ
ไม่มันอยู่ข้างบน หักหักตัวบนมัน อุ้ยอย่าอย่าจีกเด้อ พี่พี่พี่ หาในทาง
เดี๋ยวเขาจะเอาถุงสวม
เออ
โอ้
นี่แน่บ่นี่แน่บ่
โห
ห้างมันห่างมันเหรอ
มันสีห้างเรามันขึ้นไปทึ่ง้
โอ พี่พี่พี่
ใช่
พี่
โอ้เนี่ยนะครับ
นี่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 เด็ดแล้วเลยเด็ดแล้วเลยพี่บุญเด็ดงาเลย เด็ดเด็ดเด็ดเอางามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หากเอางามันใส่ถุง อืม
พอ
พอแค่นั้นก็พอ
ใส่เลย เครื่องอยู่ใส่บูบาน
อืม หมดแดง
ครับ สงหมูแดงครับ
ใบอันนี้มันกินได้บ่
มันจะเป็นหยัง
อ่า
ไม่ว่า พูด
เออหลายเติบละ
ครับ หมูแดงครับ
ใส่หม้องเออ
บาใส่ม่วงครับ นี่ครับ ใส่เกลือน้ำจังหน่อย
เกลืออย่างดีนะเกลือไอไอโอดีนมาเลยนะ
เกลือโอดินครับ
เออ
นี่ครับ นี่จังโบเปลืองน้ำปลาปลาเดกครับ
โอเค
พอครับดีเข้ม
แจกว่ะ อยู่นี่อยู่นี่มันบ่มีพริกสดครับ
อีกสมฮื้อ
เลยเอา เอาพริกเผา นี่พริกสดบ่มีเอาพริกเผาใส่ครับ ส่วนก็มีเลยส่วนเจ้าคุเล่คุเล่ใส่บ่ จุ่มใส่น้ำมันนั่นน่ะ อืม พริกเผา อืม
แดงตรงเลยบ่าย
บกบวบบกบวบ
ผักบวบครับ
<laughs> ไม่ได้เอามีดมานำ
มีดมีอยู่ครับแต่ว่ามีดใหญ่ครับบ่แม่นมีดน้อยครับ
เออ โอเค
เอาหมูเป็นหยังครับ
อืม พี่ชูพี่ชู ขาดบ่ได้ครับ
ครับ
น้ำน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าครับ จังนัวครับ
โอ้เดือดแล้วพี่น้อง
ครับ
สุดท้ายคือหยังหัวหน้า
ใส่ผักอีตูครับ
มันทูเล่า
ครับ
มันทูเล่าเฮา
นี่ผักอีตูลาวครับบนผักอีตูไทยครับ
เออ เป็นตาแสบแห้ง
คือใบแมงลักเหรอครับภาษาไทย ภาษาลาวเป็นผักอีตู
อืม
ครับ สุดยอดแกงป่าครับ
ชิมมึง ชิมมึง มีสอนบ่
นี่ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวผม ไอ้ผักอีตูมันออกก่อนครับจะเข้าหนึ่ง
เออ
บุ้ย
ก็สุดยอดแล้ววะดิ
แต่ว่าจางนิดนึงครับ
ใส่นิดนึง
จางอยู่ครับนิดนึง
เกลือลงบ่
น้ำปลาเฮามีบ่
เดี๋ยวเขาว่า บ่มีเพราะว่า
บ่มี
เดี๋ยวให้มันแน่นก่อน เพราะว่ามันห่อนอยู่ ให้มันเย็นก่อนมันเย็นก่อนมันสิเข้ม มันห่อนอยู่ แม่นบ่
แม่นครับมันห่อนอยู่ครับ
เออปล่อยไปก่อน มาเด้อมาเด้อครับกินเขาครับ
ครับกินเขาเด้อครับต้มปลาใส่ไข่มดแดงครับ
ต้มปลากำลังสุกกำลังแล้วครับ อันนี้พ่อนะ มาเด้อพี่น้อง ต้องเอาเป็นตอนขึ้นมาเลยเลย
ตอนตอนไงปลาคอน่ะ
ตอนนี้
ว่าเป็นตอนมันตอนไงน่ะ
ได้หรอ
ตัวไปซับไงนึง ตัวนั้นหัวมันตัวนั้น
อืม นี่พี่น้อง
เปื่อยหล่น
ตัดน้ำไป ตัดไปเลย
มาครับพี่น้อง
เจ้าพอแล้วพอแล้วเอาให้ให้เจ้า มันหล่นถ้วย
กินต้มปลาครับ
ตักน้ำไป
ใส่ไข่มดแดงครับ
กินแบบบุฟเฟ่เลยพี่น้อง
ครับ
เห็นนี่ละข้ามหมอเลย บุฟเฟ่เลย <laughs>
มาครับกินข้าวปลาครับ นี่คือกินข้าวปลาครับ
ไอ้ตอนประคอขึ้นมาสดๆพี่น้องแซ่บ
นี่ครับ
อืม
เป็นจะได้ครับ
อืมแซ่บขนาด อืมเดี๋ยวหน่อย
นี่ครับ
อืม แซ่บขนาด
บูเว้ย มาครับกินข้าวปลาน้ำกันเด้อ อีสานบ้านเฮาครับ นี่ ย่างแซ่บครับ แซ่บกว่า อาหารญี่ปุ่นมาม่าอีกครับ นี่ครับ
ไปเฮ็ดงานบริษัท
ผู้ใด อืม
หรูตื่นมาปุ๊บอาบน้ำแต่งตัว ขี่รถ เมล์ไปเฮ็ดงานครับ แรงมากกะ เขาตึก
เอาเถอะ
เขาห้อง
อ่า
กะ ทอดไข่
อืม
เฮ็ดหยังกิน นี่ต้มปลาครับแกงปลาครับ แกงปลาใส่ผักอีตูครับ
ผู้ใด ผู้ใดคิดฮอดบ้านเด้อพี่น้อง ถ้าอยู่เมืองกรุงอะ กลับมาบ้านครับ กลับมาพักผ่อน กลับมาเอาบรรยากาศแถวบ้านเฮา นี่คือความสุขอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง ถ้าบ่ใดผู้ใดบ่เคยเจอแบบความความสุขแบบแนวนี้ หาให้พ้อครับ นี่ครับ
นี่ครับ ต้องพ่อแบบนี้ครับ